ขอก้มกราบบังคมพระทรงศรี พระภูมิเป็นจอมทัพผู้ยิ่งใหญ่ เป็นศูนย์รวมหล่อหลอมรวมใจไทย ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างธนาคารออมสิน
สายพระเนตรส่องกว้างสว่างล่า พิรุณหยาดพระเมตตาประชาผอง พระจักรินภูมินแผ่นดินทอง พระศกซองเทิดราชันมิ่งขวัญไทย น้อมกมลเฉลิมพระชนมพรรษา ปวงเทวาอภิบาลเกริกการสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย ภูวนัยยิ่งบุญญาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และบริษัทในกลุ่มกฟผ.
สวัสดี 28 กรกฎาคม ไทยหรรษา ทั่วท้วน มวลพิสัย บังคมบาท ถวายพระพร บวรชัย ขอภูวนัย ทรงเดชา สถาพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พันโทหนุนสันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
เอาลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา 50 ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
อยากสุดต้องใหม่เลแม็กซ์รสพริกปีศาจ Extra Chili เผ็ดจัด
เข้มจริง
กรอบพริกจริงเต็ม max ใหม่เลแม็กซ์พิเศษ 18 บาท วันนี้ถึง 23 สิงหาคมนี้
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีสะเก็ดเกิดขึ้นฟังดีๆนะครับ การ leak ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
จัดจาน ถึงเครื่องแกง ชูชีปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
สูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬา ใช้เครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower ของ New เจริญฟาร์มาซูติคอล
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล